กลัวได้โดดเรา
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดดใกล้กลัวได้โดด
เอฟ ซี ของตุชิตเด้อสุขุสุคนเนาะโดยบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศนะครับภายในประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุชิตทีมงานค่ายดีค่ายดีที่แก่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยตอนนี้ตุชิต กับภรรยาและก็ทางสาวคึมและก็น้องอ้อมเนาะทุกคนเนาะอ่ะ ได้มาฮอดสนามบิน หรือว่ามาฮอดเมืองปากเซแล้วทุกคนเนาะแต่ตอนนี้จอดอยู่สนามบินเนาะทุกคนหรือว่าเดินยนต์นั่นแหละเพราะว่า น้องอ้อมเพิ่นบ่เคยเห็นยนต์ เนาะ ก็เลยจอดเบิ่งพาเพิ่นเบิ่งยนต์เนาะขอบใจสาลี่เนาะเพิ่นจับให้เดี๋ยวตุชิตจะจับเองเนาะบัดนี้เนาะ สบายดีน้องอ้อมล่ะโอ้ใช้ยนต์นะ ปิดหน้ามาดู เจ้าบ่เคยเห็นยนต์บ่
เคยเห็นแต่มันบินอยู่
เออเคยเห็นแต่มันบินบ่เคยบ่เคยเห็นที่แบบนี้นะ
โดยว่ามันใหญ่แท้
เอาเด้เนาะทุกคนเด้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 เพิ่นเห็น เดี๋ยวดูสิจะซูมเข้าไปให้เบิ่ง
เห็นแต่ครึ่งเดียว
คนเห็นบ่ เจ้าจะขี่อยู่บ่ยนต์
ขี่แล้ว
สบายดีสกึม
จักมือโดยสบายดีกว่าที่จักมือฉันออกไปขี่ยนต์ไปบ่ ไปขี่ยนต์ถูกไปพาไป จักมือจักมือ
อ่าอันนี้ก็แม่น เดินยนต์เนาะทุกคนเลย
ไปกรุงเทพไปหา เอฟ ซี อยู่ไทย
อ่าเนาะตอนนี้ก็ แม่น เส้นทางทางเข้าตัวเมือง นครปากเซเนาะทุกคนเลยเมืองปากเซ
มีสอง
เนาะทุกคนเนาะโดย อ่าก็ได้มาถึงแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหา ที่พักเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะพา น้องอ้อมไปหาที่พักก่อนเนาะทุกคนเนาะโดย หลังจากนั้นก็เฮาก็จะพากันไปกินข้าวโอ้บรรยากาศภาพสวยงามเนาะทุกคนเนาะยามแลงกำลังสดใสสีสวยงามขนาดเลยเนาะทุกคนเอ้ยโดย
เรือนยนต์ได้มัน
รักนะฮะ รักไฟนะบ่เป็นยนต์
ยังไม่ได้เห็นตัวนั้น
เพิ่นกำลังเห็นยนต์เนาะ
มันมีคันไดขึ้นอยู่
พากันน้องออมมาแวะ
ฮะ
มีคันไดขึ้นนะ
เออมันก็มีขั้นใดและย่างขึ้นเนาะทุกคนเนาะ
คันใดมาคิวทั้ง คันใดมาคิวทั้งทั้งทั้งก้นมันสบายหัวมัน
หนา
อยากขี่อยู่บ่
ขี่แล้ว
อ่า
จักมือจักมือได้สันฟานฟานให้เป็นจริง
อ่ะเนาะทุกคนเอ่ยก็สิประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปฮอดโรงโรงแรมเดี๋ยวตุชิตจะ
แม่เสียเด็ก
อัปเดตต่อให้เบิ่งอีกเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปเบิ่งว่าโรงแรมเฮาสิได้ระดับจักดาวเนาะทุกคนเนาะโดยก็สิประมาณนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อ เนาะตุชิตจะจะไปขึ้นรถก่อน เนาะทุกคน กราบสบายดีเนาะทุกคนเอ่ย ดูตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วเนาะพ่อพี่น้อง อ่าตอนนี้เพิ่นก็ ถ่ายรูปเนาะ อ่าเพิ่นโฟด
ท่าดิ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
อื ม เกิดเพิ่นก็สีชมพูขนาดทุกคนเลย เนาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ต้องคนนะ
อาจจะเป็นมือกล้องสาวปื้ม
พูดโก
เนาะทุกคนเอ่ย นี่เราก็ได้ ห้องแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอ้สาวกึมเพิ่นว่าเฮาอยู่ชั้นสี่เนาะเดี๋ยวเฮาจะขี่ลิฟต์ขึ้นทุกคนเลย เคยขี่บ่ลิฟต์ เคยขี่บ่ฮะ
บ่เคย
อ่า
อ่ะถ่ายรูปว่าชีวิตครั้งแรก
นะ อ่ะเด้อหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาหนึ่งสอง capture อ่า capture แล้วเนาะ นะทุกคนเลย อ่าก็เดี๋ยว เฮาก็จะพักผ่อนกับประมาณ สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนาะทุกคนเนาะพักสายตาพักกระตนกระโตก่อนแล้วเฮาจะ ซอกหาบอล กินข้าวเนาะทุกคนอันเกิมเนาะทุกคนเนาะ เรียกว่าซอกหา ห้านกินข้าวห้านอาหารเนาะทุกคน เลย ไวเดอร์ไวเดอร์ อ่าเนาะ ทันทันทันคนบางคนก็จะได้ขึ้นลิฟต์เนาะทุกคนเลย อ่าเนาะทุกชิดกาสภาพกะ สะบักสะบอมอยู่เนาะทุกคนเลยเดินทางไกล ขี่รถนั่งรถพร้อมเนาะแต่ก็บ่เป็นอย่างสำนีสู้ได้เนาะทุกคนเพื่อ เอฟ ซี
ครั้งแรก
และเพื่อความสุขของน้องอ้อมอ่ะครั้งแรกเพิ่นสิขึ้นลิฟต์ เอลี่เพิ่นอยู่ไสเด้เนาะสาลี่เพิ่นนี่ อู้เข้ามาทางในก็สิอันนั้นเนาะทุกคนเนาะ โอ้
มันสิบ่เตือนบ่ตีดตีดตีด
เฮ้ยผู้สาว
นี่ ขาขึ้นลิฟต์ ขาลิฟต์มาพี่น้องอยู่ชั้นสี่เนาะ เราอยู่สูงมากเลยพี่น้อง
เจ้าเคยขี่บ่ เคยขี่บ่
แล้วมันหนีบได้ค่ะ
เรา ให้น้องอ้อมกดให้น้องอ้อมกด ลองลองให้กดมันดูกดเป็นบ่
เนี่ยมันนี่มันจะหนีบฉัน
บนเลขสี่ไหม
น้องอ้อมมาเบื้องพี่ น้องอ้อมมา
กดเลขสี่ลูก
กดนี่นี่เลขสี่ อยู่ใช้เลขสี่
<laughs> ตอนนี้
อ่ากด
ตกใจบ่ วินวินวินพี่น้อง
น้องอ้อมตกใจ
วินเลยพี่น้องตอนนี้ วินวิน
อ่าชั้นสอง
ชั้นสี่ขึ้นชั้นสี่
ชั้นสี่
โอ้
จะชิลงหรือสิขึ้น
ขึ้น
ขึ้นน้ำกันบ่โดย
แล้วก็สั่น
เฮ้ยตกใจ
อ๋อตกใจบ่ออก
ตกใจ เฮ้ยเฮ้ย
ลงบ่เออโอเคเฮาล่ะบ่
ฮอดแล้วฮอดชั้นสี่แล้ว ประตูจงเปิดออกมาไฟอ่า
เออเฮาแล้วซันชีพี่น้อง
ชั้นสี่นะทุกคนเอ่ยก็ฮอดแล้ว ห้องเฮาห้องใดเนาะบาดนี้
สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเจ็ดมันเออตอนสี่หนึ่งแปดนี่
นี่เนาะทุกคนเอ่ย
ผู้บอกเต็มตัวเดียวได้เลยมาเลย
หนึ่งนะคะสี่หนึ่งหนึ่ง
เบิ่งน้อง
ก็ได้คู่ก็ได้มาคู่เบอร์ที่สี่หนึ่งเจ็ดเบอร์สี่สี่หนึ่งแปดก็ได้ปะ
พี่สี่หนึ่งแปดเด้อพี่
สี่หนึ่ง สี่หนึ่งอะไร
สี่หนึ่งหนึ่งนี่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 
สี่หนึ่งหนึ่งกัน
นี่นี่นี่ทางไหน
พี่อยู่พี่อยู่พี่
ก็ได้คู่ก็ได้อะไร
เบิ่งก่อนเป็นแม่เป็นนะคะ
นี่ห้องที่ได้
ได้สี่หนึ่ง
อันนี้เป็นห้องห้องกับห้องกระสุนเนาะจะเป็น
อ่ามาเบิ่งทุกคนสภาพห้องชื่อเพิ่นสองคนเนาะ
เรา
อ่า
เปิดแน่ให้น้องเด้อคือสิเปิดแน่ให้น้องแน่
อ่าน
โอ้เตียงออกกับเขาถึงอยู่ด้วยกันช่วย
อ๋อเฮากะเลือกได้สุดๆสำนี่เนาะทุกคน เพราะว่า
โรงแรมมัน
ห้องแฮมที่แบบว่า
โอ้สามีก็รู้แหละ
รูๆเนี่ยกะเต็มเนาะทุกคนเลยโดยกะสำนี่เนาะ
เป็นไงห้องอ๋อน้องใกล้วิวอยู่ภูเขาเห็นไหม
อ่าเนาะเดี๋ยวเขาสิเปิด
อยู่อยู่ใกล้ภูเขาเปิดไฟ
ปึ๊บให้น้องอ้อมก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวเขาจะเปิดแอร์ให้น้องอ้อมพร้อม
อยู่อยู่ใกล้วิว เขาอยู่ใกล้ภูเขาเลยพี่น้องโอ้
ปึ๊บ สิบแปดองศาเนาะ
ว้าวว้าวว้าวว้า
อ่าตอนนี้น้องก็ถึงที่พักแล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวตุชิตจะกลับไปกลับไปห้องก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาเครื่องไปไว้ก่อนนี่เนาะ
ว สุดยอดทุกคน นี่ดีใจเป็นไงดีใจปะ
อืม
ดีใจแล้ว
สูงปะ
จู
เนาะ
ปล่อยให้น้องอ้อมเพิ่นอยู่กับแม่กึมเพิ่นก่อนเนาะทุกคนเลยอืม
ว่าเองก็ได้
บ่ได้บ่อ้าวห้องตุชิตมีปัญหาเนาะทุกคน
ต้องถามพนักงานก่อน
แอร์เปิดบ่ได้เด้อทุกคนเอ่ยเนาะอ้าวแล้วบาทนี่เนาะทุกคนเนาะอ่า
เออ
ลงไปถามพนักงานก่อนบ่
มีเบอร์บ่วะ
มีเบอร์แห่งสกุลโทร
เปิดไมค์ดู
อันจะขอเปลี่ยนห้อง ห้องคือบอก
เฮาก็ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวก็ได้ซำนี้เนาะทุกคนเฮาก็หาเฮาก็จะหาห้องก็แต่ก็โอเคเนาะอยู่ได้ซำนี้ก็บ่เป็นหยังเนาะทุกคนเนาะ
เออสุกเสริญ
สุกเซินก็เดี๋ยวเฮาก็จะบอกให้พนักงานเก็บผ้าออกเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็คือสิหากระปรับปรุงใหม่เนาะก็บ่ว่ากันอยู่ได้เนาะสบายสบายเดี๋ยวเฮาจะไปลิงกับเดี๋ยวตุชิตจะไปหาน้องอ้อมอีกก่อนนะทุกคนเนาะเบิ่งพาสาลีเบิ่งวิวทางหลังงานบ่สาลี
งามอยู่
อันดับแรกเราก็ต้องอัดประตูของน้ำก่อนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ากลัวกลิ่นจะไม่พึงประสงค์มันจะออกมาเนาะทุกคนเนาะอู้ทางหลังทุกคนโอ้มีมีอ่าภูอีกเนาะสาลีก็อยากสาลีเพิ่นตั้งใจห้องแฮมหนึ่งแต่เพิ่นบ่ได้จองไว้เนาะทุกคนเนาะแต่คือบ่จองไว้แต่อยู่เฮือนซะ
ลืม
ลืมแน่เนาะเพราะว่าคำชนี้มันจะเต็มเบิดเนาะทุกคนเอ้ยเนาะสุดแต่หาแหละถ้าว่าอยากได้แบบว่ารูก็นี่ก็ต้องแบบอยู่นอกเมืองเนาะแต่มันสิยากบัดเฮาสิมาซอกกินข้าวเด้มันก็
บ่เป็นหยังนอนคืนเดียวสุขเสริญคืนเดียว
เนาะแต่แต่นี่ก็งามอยู่ทุกคนเอ้ยเลยเนาะเดี๋ยวสิไปหาข้างน้องอ้อมก่อนเฮ้ยห้องเฮาก็ใกล้กันเนาะทุกคนเนาะใกล้กันเป็นหน้าใส่กันเลยเจ้าคือบ่เอากระแจเข้าไว้
เออลืม
แจมันสลับกันพี่น้องสบายดีเด้อ
อ่า
เอฟ ซี ตู้สิบ
อ่าสบายดีสักกึม
สบายดี
โอ้ห้องสุเจ้างามกว่าห้องข่อยได้นี่
มีวิวห่างของทุกข่อยมีวิวนะ
อื
ได้จากได้แหละ
มเอ้ามายังอันนี้
อืม สักแบ๊ก
สากแบตยังอันนี้
จากไปโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์มาแต่ใช้ข่อยคือบ่ฮู้ฮะ
ซับ
น้องออมสินอนเตียงนี่พี่น้อง
บ่
ซับกูซื้อให้
ฮะได้โทรศัพท์ใหม่บ่อันนี้ป้าทุกคน
น้องออมเคยเคยนอนบ่เตียงเตียงนุ่มๆเหมือนจะถามในนางลง
บอกเคย
อ๋อเย็น
อื
นอนแต่เคยนอนแต่เสื่อตัวคนนี้เอา
ม
โอ้เสื้อยิบ
โดย
แต่ว่าเป็นบ่เคยนอนเนาะ
โดย
น้องออมบ่เคยน้องออมว่าญาติความสูงน้องอ่ะ
สูงโหอ้าวัดได้ฮะนี่
อืม ใส่ลูก
อันนี้ฮะ
อืมว่าอยู่เทิงภูไปบ่มือพาไป
อ่าภูสะเหล่าเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะวัดอยู่เทิงภูสะเหล่า
ภูสะเรา
นี่ไม่พระนะ
เนาะ
สิเจ้าเขาไปทำจังหวัดทันสิ
บ่ทันดอก
มันจังบ่แดง
เบิ่งเบิ่ง
อู้หู ผู้ผู้ตะพูจะแนบบ่เห็นมันโหมกแห้ง
อืม อืมหมอกแล้ว
มื้ออื่นไปแป๊บเดียวก็ได้อันนี้เนาะทุกคนเนาะมันใกล้ๆนึง
มันมีทางขึ้นบอก
เฮาขี่ไปประมาณเฮาไปแวะก่อนประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้วเราจะไปเบิ่งน้ำตกตาดเนาะ
อ้ามค่ะ
คนละทาง
อ้าวก็ออกไปทางนี้เนาะแป๊บเดียว
บอกกลับขึ้นมาผิดทางผิด พวกทางผิดพี่ทางผิดพี่น้องท่านนี้เป็นขึ้นตาทางผิดขึ้นตาอ๋อภูเขาพี่น้อง วิวปักเซ่นี่งามเลยพี่น้องมีแต่ภูเขา
มีฮอดมีฮอดรักไทยถึงฮอดภูเขาคุณเนาะ
แม่นเขาจะเห็นภูเขาจะ
น้องเคยนอนอยู่บ่ห้องแอร์นี่
บ่
ฮะ
ขนาดห้องพัดมีพัดลมยังบ่เคยแหละ
พัดลมก็ยังบ่มี
เลย บ่เคยฮอดเปิดพัดลม
เบิ่งเนาะเพิ่น
โอ้บ่เคยเปิดพัดลมนอนพี่น้อง
ป้าเพิ่น
นอนหลับ
เนาะได้โทรศัพท์ใหม่อีกได้นี่ทุกคน ป้าเบิ่งหาเนาะ
เย็นบ่
โทรศัพท์กับโทรศัพท์ใหม่บ่อันนี้ อืมอันนี้ก็ได้ใหม่อีก
เลย
อ๋อถึงกระเป๋าถึงโทรศัพท์
กระเป๋าขับได้พี่น้อง
อืม ใช้โมงเลยสักคือว่ามีโมงอีกป้า จับโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งเนาะฮะ
แค่ชิโน่เห็นจับพี่น้องกันอ้อม
ให้จับสิเลยจับสิเลยอื
เอ้
มเบิ่งสิถ่ายรูปเอาก่อนเนาะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเด้อ
อืม
เอ๊บ อ่าเนาะเดี๋ยวนี้เนาะบัดนี้เนาะตุชิตสิอธิบายให้ เอฟ ซี ของตุชิต
แม่น
ฟังก่อนเด้อ
ต้องต้องซ้อนน้องลิ้นโทรศัพท์
อ่าแบบนี้เนาะ หนึ่งเนาะเป็นอย่างคือน้องคือมีโทรศัพท์เพราะว่า ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นชื่อหยังขอชาวกึม
พุทธหักษา
อ่าท่านพุทธหักษาเพิ่นเนาะได้มอบเงินเป็นจำนวนหนึ่งแล้วก็ให้ซื้อของให้น้องอ้อมบ่ว่าจะเป็นโมงหรือว่ากระเป๋าอะไรก็เงินจำนวนหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์ แม่น
เพิ่นเพิ่นว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นคือแบบว่าเอาไว้ติดต่อหาตุชิตกับสาวกึมเพื่อมีเหตุฉุกเฉินเนาะ
แม่น
แบบว่ากลางบ่ว่าจะเป็นกลางค่ำกลางคืนหรือว่าตอนเว้นเนาะ
แม่น
เหตุฉุกเฉินแบบใดคือแบบว่า เวลาคือน้องเพิ่นนี่คือน้องอ้ำเนาะมักเจ็บหัว
แม่น
อ่าเจ็บหัวบ่เซาจักเทื่อ
แม่น
เนาะก็ไว้ให้สิสอนเพิ่นเซฟเบอร์ไว้เซฟ Facebook ไว้ WhatsApp ไลน์ เนาะเอาไว้ติดต่อหาทางสาวกึมหรือว่าติดต่อหาตุชิตเนาะคันติดต่อไผบ่ได้ก็
โดย
ไทยสองคนนี้ก็สิพาเพิ่นไปห้องหมอเนาะทุกคนเนาะและก็บ่ดราม่าเด้อว่าเป็นหยังคือบ่เอาเงินในจำนวนนี้ไปเก็บให้น้องเฮ็ดเฮือนหรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นดีกว่าจะซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าเจ้าของเงินเพิ่นก็บอกมาไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า
จุดประสงค์เพิ่น
จุดประสงค์เพิ่นเพิ่นนี่อยากให้น้องแต่ก็สิบอกน้องอ้อมนำเนาะเวลาลิ้น บ่แม่นว่าเฮาได้แล้วแล้วเฮาสิลิ้น เฮาสิ ลิ้นแต่เกมเฮาสิเบิ่งแต่หนังสิเบิ่งแต่คลิปสิลิ้นแต่ TikTok นี่บ่เอาเนาะน้องอ้อมเนาะ อ่าเฮาก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์เด้อล่ะเด้อ
โดย
แบบว่าใช้แบบติดต่อบ่หรือว่าเบิ่งก็เบิ่งเป็นยามเนาะ
โดย
ยามเฮาแล้วเวียกตอนแลงเฮาก็เบิ่งหน่อยนึงและคือน้องนี่ให้แบบเฮานี่ตัดออกเลยเนาะบ่ให้ต้องเพิ่นบอกบอกบอกไว้เลยว่าเพิ่นบ่ให้ถือยังบ่ให้ลิ้นยังบ่ฮอดเวลา
โดย
อายุยังบ่ได้
โดย
หลักๆเจ้าเมื่อไรเจ้าต้องบอกแม่เจ้าพุ่นเนาะยันแม่ใจอ่อนแม่นี่ ยันอยาก เห็นลูกแอวแหละ สิให้ลิ้นบ่ได้เจ้าต้องบอกต้องต้องบอกแม่เจ้าในนี่เด้อเดี๋ยวตัวสิสิสิบอกสิบอกแม่อีกเทื่อนึงสิบอกแม่เจ้าอีกเทื่อนึงว่าบ่ให้บ่ให้เอาใจหลายเนาะเดี๋ยวจะเสียคนเด้คือสำคัญคือน้องน้อยให้เบิ่งกะให้เบิ่งเป็นยามลักๆก็คือบ่อยากให้เบิ่งเลยพุ่นแหละเนาะทุกคนเอ้ยกะตัวไปเนาะว่าโอ้ยเบิ่งแล้วบ่ดีซั่นซี่โอ้ยอันตรายเพราะว่าเด็กน้อยเขาบ่ฮู้หยังดอกเฮาเป็นแม่เป็นเอื้อเฮาต้องตัวไปแล้วเฮาก็เชื่องไว้เนาะ
โดย
อ่ามันกะประมาณนั้นเนาะทุกคนเนาะบ่ดราม่ากะก็มีข่าวดีมาเรื่อยๆอยู่ดอกเรื่องเฮือนเรื่องชานเพิ่นกับสับกึมเพิ่นกะปิดลับไว้เพิ่นยังบ่อยากบอกเนาะทุกคนเนาะมันก็สิมาเรื่อยๆอยู่เลยเนาะก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็เมื่อยแน่เนาะเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยวสิตุสิก็จะกำห้องเนาะสิประมาณนี้เนาะน้องอ้อมเนาะสบายดี เอฟ ซี ไว้อีหล่ะอ่าขอบใจได้ไหมขอบใจเพิ่นได้ไหม
ผมขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งให้ร่ำให้รวยสาธุ
อ่า อืม อ่าเนาะทุกคนเอ้ยปะให้น้องอ้อมเพิ่นชมวิวไปตุสิจะกำห้องก่อนบัดนี้เนาะอ่ากุญแจรถเนาะอ่าประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้ทิวทัศน์ธรรมชาติก็งามอยู่เนาะบ่อนพักห้องพักก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าโอ้สวยงามเนาะทุกคนเลยโอ้แนมไปกับภูเลยอยู่ทางหน้านี่ทุกคนโอ้ทางพูดเป็นวัดเนาะทุกคนเนาะโอ้สวยงามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกคนเลยเฮาก็ไปเลาะหาบอนพักนี่ก็หลายเติบเนาะนี่เบิ่งคนเนาะนักท่องเที่ยวเนาะมาจากต่างเมืองต่างแขวงหรือว่าต่างประเทศนี่หลายเนาะทุกคนเลยถ้าถ้าเฮามาซ่าอีกกว่านี้อยู่บ่อนนี้ก็อาจจะเต็มเนาะทุกคนเนาะแต่ก็เฮาก็ยังมาทันอยู่เนาะเฮาก็เลาะประมาณ สามสี่ หม่องพุ่นเนาะทุกคนเนาะจังได้บ่องนี้เนาะอ่าเดี๋ยวเฮาจะพักผ่อนอาบน้ำก่อนเนาะโดยทุกคนเลยเราจะพักผ่อนอาบน้ำก่อนแล้วก็แห้งหน่อยหนึงแล้วเราจะไปหาส่องหากินข้าวเนาะทุกคนเนาะอ่าสิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ โดยเนาะทุกคนกะสีประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะวันนี้เราก็ซอกที่พักก็ได้แล้วเนาะมีแต่สีพักผ่อนหน่อยนึงให้น้องอ้อมให้ภรรยาให้ทางสาวกึมและก็ทางตู้สิทธิ์เองพักผ่อนก่อนหน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะเราก็เดินทางมาก็เกือบประมาณอ่าสี่ชั่วโมงเนาะทุกคนเลยหรือว่าประมาณห้าชั่วโมงเนาะกับบ่ได้คิดไล่เบิ่งปานใดเพราะเราก็ขี่มาเรื่อยๆเนาะฮอดบ่อนใดที่แบบว่าวิวงามๆนี่เขาก็จอดเพราะว่าพาให้น้องอ้อมเบิ่งเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะทุกคนเอ้ยก็จอดแวะจอดเนาะหรือว่ามาฮอดเดินฮอดเดินยนต์ก็จอดให้น้องอ้อมเบิ่งเดินยนต์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ถามเพิ่นในหลายๆอย่างหั่นแหละเนาะให้เพิ่นเปิดหูเปิดตาเนาะเปิดโลกกว้างว่าซั่นเนาะทุกคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะโดยก็สิประมาณนี้เนาะสุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะตู้สิทธิ์ก็มีแต่คำขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของตู้สิทธิ์เบิดสุขุสู่คนเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือก็ต่างประเทศก็ขอโมขอบใจที่ติดตามรับชมตู้สิทธิ์แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์มาตลอดเนาะแล้วก็ให้คำแนะนำในหลายด้านต่างๆเนาะทุกคนเนาะโดยก็ขอโมขอบใจหลายๆขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะทุกคนเนาะขอให้มีความสุขหลายๆทุกคนเอ้ยนอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขอบใจเบิดทุกคนที่เมตตาน้องอ้อมหักแพงน้องอ้อมและเป็นห่วงน้องอ้อมครอบครัวน้องอ้อมเนาะทุกคนเนาะโดยสุดท้ายนี้เบิ่งแล้วก็ขออย่าให้ข้ามโฆษณาของตู้สิทธิ์เด้อทุกคนเลยเพื่อให้ตู้สิทธิ์มีรายได้จากช่องทาง YouTube เนาะทุกคนเนาะโดยแล้วก็เบิ่งแล้วก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้ตู้สิทธิ์ในเด้อเนาะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้สิทธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะทุกคนเนาะสุดท้ายนี้ตู้สิทธิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกคน。